แห่ส่องไปกับใคร เวียร์ ศุกลวัฒน์เช่ารถกับสาวสวย หลังทำช็อกปิดฉากรัก 9 ปี เบลล่าราณีทำเอาช็อกวงการบันเทิงเมื่อสื่อดังออกมายืนยันว่าเบลล่าราณีและเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นปิดฉากรัก 9 ปีแล้ว ในขณะที่เพจดังเจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความชวนสงสัย เพราะมีคนเห็นพระเอกเวียร์เพิ่งไปเต็นท์รถเช่าเพื่อเช่ารถกับสาวสวย ยังคิดว่าเป็นเบลล่าโดยเพจให้เช่ารถได้โพสต์ภาพเวียร์และข้อความว่าลูกน้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนลูกค้าเดินมาหา ปรากฏว่าเป็นเวียร์ถามพี่เวียว่ามากับใคร ลูกน้องบอกไม่รู้แต่ว่าสวยมาก แถมขอบคุณเวียร์และเบลล่าที่เลือกใช้บริการรถเช่าของบริษัทนั้น โดยเจ๊มอยได้เผยว่าพี่บอยวันบันเทิงออกมาคอนเฟิร์มว่าเวียร์เบลล่าเลิกว้าเขินจัง อีกคน move on แล้วแต่ไม่บอกว่าจุดๆใคร งั้นเต็นท์รถเช่าที่คอนเฟิร์มว่าเห็นเวียและเบลล่ามาเช่ารถด้วยกันก็โป๊ะสิ เอาสรุปพี่เวียไปกับใคร งานนี้ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ต่างสงสัยว่ามากับใครไม่รู้สวยมาก สรุปผู้หญิงคือใคร บางคนก็ถึงกับไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง เอาเป็นว่ารอเจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่านะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ